ช่อนปลาช่อนปลาช่อนใหญ่โอ้ยแกงปลาคอใหญ่ แซ่บแท้มื้อนี้ กินมาเทื่อนเด้อ โอ้ย เชฟฟี่เชฟฟี่เอ้ยจ้ะ แอบไปไหนแป๊บเอ้ย อัพอัพ อัพ อัพ เอ้ย อัพ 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 อัพอัพมาอัพ อัพ อัพ เออ แซ่บเหมือนนัวนัวนัวน้ำกันครับผมแกงปลาข้อใหญ่มาหอดแล้วแกงปลาข้อใหญ่มาหอดแล้ว ฮึบ เฮ้ย